ผู้หญิงแล้วมันเรื่องพระก็เรื่องพระไม่ให้มันเป็นพวกพวกไปดิไม่งั้นมันสับสนดิมันเรื่องสาวอีกเรื่องสาวเดี๋ยวก็ไปเรื่องสาวกันใครมีเรื่องสาวก็เอาสาวขึ้นมา
ก็คุณฟังให้จบสิมันมีพระหรือไม่มี
เออถ้ามีพระเอาเอาไป
เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้คนที่มีเรื่องพระมาต่อมันไม่หนุก
ไม่มีเรื่องไม่มีไก่ชนแน่นอน
เออ อ่าเรื่องไม่อ่ามีเรื่องพระว่าไหม
ไม่มีอาจารย์ไม่มี
เออ ก็มีสองสาวพี่น้องแหมไปชอบพระองค์เดียวกันสิ
เออ
อืมมีวัดก็ทำกับข้าวพี่
เอา นี่นี่
แต่พระชอบพี่สาว
นี่ เอาเรื่องเรื่องเดี๋ยวนิทานเรื่องต่อไปเอาเล่าต่อไปเลย
ก็ชอบพี่สาวสิ
เออนิทานต่อไป
พี่สาวพี่สาวก็ผัดมะเขืออ่าแกงไก่ไปน้องสาวผัดมะเขือยาวไปสิไปถึงวัดฉันเพลเสร็จ พระเขาแหมชอบพี่สาวด้วยนะ ก็เลยถามว่า โยม ผัดมะเขือยาวเนี่ยของใครอ่ะ น้องสาวโดดตอบเลยที่พระไม่ชอบเนี่ยเขาชอบแต่พี่สาวบอกอ๋อของฉันเองละจ้ะ แหมพระ แหม แข็งเป็นควยเลย ใช่เหรอ ถ้าพี่สาวตอบตั้งใจจะตอบว่าอร่อยดีร้านเป็นของน้องสาว
ไอ้คุย ไอ้คุย
ไม่ต้องคุยเรื่องอะไรกันน้องอย่าถือสาพี่นะมันอย่างนี้แหละไม่มีอะไร
พี่เป็นคนอย่างนี้แหละ
จบจบแล้วเหรอจบ
เดี๋ยว
เอาเรื่อง
โอ้อะไรจบง่ายจบในไม่กี่ไม่เกิน
ของผมสั้นตลกเร็ว
มันมะเขือสั้นเหรอ
มะเขือสั้น
เอาเกินแข็ง
ไม่เล่นแล้ว
อ่าผมบ้างผมบ้างเออแม่แม่ชีแม่ชี
อ่ะที่เราเราเลยที
เขา กำลังนอนหลับอยู่นี่เขาโดน
ครบทุกคนยังเนี่ย
ฮะ
รับทุกคนยัง
เฮ้ยอย่าเพิ่งเบรกดิ เล่นเลยแม่ชีเขาหลับอยู่ เขาหลับ
หลังก็ตื่นปลุกสิ
หลับเพลินทีนี้เขาก็เลยโดน โดนพระลักหลับนะ
เออ
ทีนี้เขาก็ท้อง ท้องขึ้นมา
เออ
เขาก็ไม่รู้ว่าท้องเพราะใครท้องเพราะอะไร เขาคิดนึกคิดอยู่ในใจ
อ่านได้อ่าน
อ๋อสงสัยไอ้เทียนเล่มนั้น
โอ้นึกว่าเทียนเลยใช่ไหม
เทียนเทียนมันแข็งใช่ไหม
อันนั้นของผู้ใหญ่ลูกของผู้ใหญ่
อาหารกล้องมาเนี่ยกล้องก็มีก็มีหลวงตาไงไม่เคยมีเมียเลย
เช็คเรตติ้งอีกต่างหาก
บวชตั้งแต่เด็กจนแก่ ก็มีวันหลานสาวก็ไปหาที่วัดแต่แบบไปไปประจำอะนะ
เด็กเล่นไม่ได้
ก็นอนในกุฏิเผลอหลับเลยประตูก็เปิดอ้าซ่าเลย
นะคะขอพี่เดินหน่อย
โอ้
ไอ้เจ้าเนนไปเห็นไงก็บอกหลวงตาหลวงตา
ตาเลยตาเลย
หลานตานอนเนี่ยเป็นแผลอะไรใต้หว่างขาเบ้อเร่อเลย
อ่ะ
เกงในก็ไม่นุ่ง
แผลเบอร์
หลวงตาก็ไปดูเลย ก็ตกใจโอ้ทำไงดีวเนี่ยเนนบอกเอาเนี่ยของหลวงตาปั่นปั่นอุดเลยหยุดก่อนเดี๋ยวแผลเดี๋ยวเลือดจะออก หลวงตาก็ปั่นเชื่อเนนไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตก็อุดเข้าไปเลยไอ้เนนก็ทะลึ่งดันตูดใจเลย
สั่งพี่ดูมั้ยไหมคะ
ดันโยนไปโยนมาสักพักแม่หลวงตานึกตัวเองเยี่ยวมั้งมาบอกกันบอกเนนนะเกิดมาครั้งไหนไม่เคยเยี่ยวครั้งนี้อร่อยในชีวิตเลย
ไม่เยี่ยมอะไร
ไม่เคยเยี่ยวเลย
โอ้
บอกไม่เคยเยี่ยวครั้งไหนอร่อยเท่าครั้งนี้เลยในชีวิต
ย
ตายศาสนาเสื่อมหมด ไม่ได้เรื่องไม่พ้นพระสงฆ์องค์เจ้าแล้วแต่เรื่อง
เอาโซดาไหม
มีบ้างกันทีเลย ได้
พี่ป้า
แค้นว่ะ
ไม่หนีจากพระกับชี
แค้นแค้นเต็มเกิดเลย
คุณป้าคุณป้าเคยกินกับน้ำหมูน้ำหมูหลับให้ดูกินกับพวกนี้มีคนมุกให้ดู
ตายอมให้อด
เชิญ เชิญ อยากฟังเรื่องข้างข่าวแก่
อีกแล้วอีกแล้วครับครับ
เดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวเรื่องพวกพวกพระก่อนเอามีมีพระอีกเรื่อง
ได้ปะ อาลงตาป่ะ
เออพระเขาก็เทศแข่งกันสององค์เทศ นี่เขาก็เทศเสร็จเขาก็กลับมา เขาก็มาสงสัยเขาก็มาถามกัน พระคุณเจ้า ที่ท่านเทศมาทุกอย่างเนี่ยผมเข้าใจแต่ผมเหลืออย่างเดียวที่ผมไม่เข้าใจ คำว่าโสติงเนี่ยมันคืออะไรคุณเจ้า
โสติง
ผมไม่เข้าใจจริงไอ้อย่างอื่นเนี่ยไอ้ธรรมะข้ออื่นเนี่ยผมก็จางหมดแล้ว แต่ไอ้คำว่าโสติงเนี่ยผมไม่เข้าใจจริงคุณเจ้า ช่วยอธิบายให้ชัดเจนหน่อยสิ แล้วพระครับนะเขาเลยบอกว่า อ๋อมีอะไรหรอกโสติงก็สิงโต
โสติงอะไรนะ
ย่ออย่าง
สิงโตสิงโต เดี๋ยวฟังมาอีกที
ก็ไม่รู้เรื่อง ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เอ๊โสติงมันคืออะไร
สิงโต
โสติงก็สิงโตยังไงล่ะคุณเจ้า
สิงไม่สิงไม่เล็กนะ สิงไม่เล็ก
โสติงอะ
สิงไม่เล็กไง
สิงไม่เล็กเลย
พยายามจะให้มันลึกไปกว่านั้นอีก
ของนี้ต้องมีซับซ้อน
สิง
อ้าวเราของหัวหน้าผมจะไปใช้
ของเราถ้าไม่กระจ่างจริงๆมันไปเรื่อยเปื่อย มันต้องกระจ่างแจ้ง
มันต้องให้ลึกไง
ยังยัง
อ่าเรื่องนี้เรื่องอ่าเรื่องพัดหมดยัง ใครมีใครมีเรื่องพัด
ข่าวข้างข่าว
ข้าวเดี๋ยวพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์เล่า
ต้องมาต่อต้องมาต่อเรื่องพระเรื่องเล่าเรื่อง
เรื่องพระหมดยัง
เล่าเดี๋ยวเหมือนไอ้จบยาวไป
ยาว
เพลงมาแล้วเว้ย ต้องคนวางหน่อย
โยนลงโยนลง
เพลงหน่อย
โอ้ ยาวเลย
ขอโทษขอโทษ
ตาใส่ร้องเพลง
โอ้